ไปเร็วหน่อยดิเอ้ย คนเดียว เย็นว่ะ แหน
ปึ๊บ อู้ ได้แล้วนะคะ
เอาละครับขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่ช่อง HengSKATER ครับผมวันนี้ผมจะมาสอนท่า Heelflip
Okay.
สเก็ตบอร์ดกู
ไปดูเลย ครับมาดูการวางเท้าเลย การวางเท้านะครับให้ส้นเท้าอ่ะ เราติดอยู่กับบอร์ดนี้อ่ะท่านนี้เผื่อใครไม่เห็น ให้ส้นเท้าเราติดแบบชิดอยู่กับบอร์ดนี้นะครับ ชิดนี้ ผมจะไม่ใช้ปลายเท้าเตะแบบนี้นะครับผมใช้ส้นเท้านะครับ ที่การแป๊ก นะครับเหมือน kickflip เลยก็คือ
ollie อะ
นะครับก็แป๊กเหมือน ollie แป๊กปุ๊บ
แต่ว่าเนี้ยปรับไปด้านนอกใช่
แล้วก็ ไม่ได้แต่ไม่ใช่ใช้ปลายเท้าปาดใช้ส้น นี้ครับแล้วก็ใช้เนี่ย ปาดไปเตะปุ๊บ เตะออกไปนะครับ
เตะไปทางไหน เตะไปทางไหน
เตะไปทางนี้ครับ
อ่ะเตะดิ
เตะปุ๊บปุ๊บออกไปครับ
แล้วถ้าเกิด kickflip แบบเตะไง
เตะก็คือ kickflip ก็จะเตะนี่ เตะไปด้านตรงข้ามกิเตะ
อ๋อ
แต่ถ้ามือเราเตะ
ไหนไง kick heelflip เป็นไง
ทำได้ไหมครับแล้วก็เตะเลย แบบนี้ครับผม ทฤษฎีที่ เรา
ที่สัตว์พวกนั้น
เตะแล้วไม่ครบรอบนะครับผม เพราะเราออกแรงไม่เยอะครับเพราะว่า heelflip แรกๆจะออกแรงเยอะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ ไม่ก็ เป็นอย่างนี้ หมุนไปปุ๊บแล้วก็ ไม่ก็แค่หมุนครบรอบ แบบนี้ครับ เดี๋ยว นั่นแหละครับออกแรงไปสุดครับมันจะเป็นอย่างนั้น
ถ้าใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเอ้ยให้ช่อง HengSKATER นะครับ ฝากกดติดตามให้เยอะนะคะ